สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมทอด UpperToys นะ โอเค วันนี้ทอดเนี่ยจะมีโดรนเจ๋งๆอีกตัว อ่าทำรีวิวตัวใหญ่ไปแล้ว ตัวกลางก็มีนะฮะ ตอนนี้จะทำตัวเล็กและมินิเลย พอดีมีโอกาสออกมาพาลูกมา เที่ยวข้างนอกก็จะเอามารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูนะครับผมว่าศักยภาพเป็นไง อ้าว แล้วโดรนอยู่ไหนล่ะ นี่ไงฮะ กระเป๋ากางเกงเล็กมากเลย นี่เลย เอาพับแขนพับขาอีกแล้ว มาอีกแล้วเทรนนี้กำลังมานะฮะ เอาออกมาได้เลยนะครับ นี่เลยนะฮะ แล้วทำไมอย่างนี้จะบินยังไง อ่ะคำถามมาอีกแล้ว แค่แกงกลางแขนกลางขาครับ นี่เลย พร้อมบิน อ่า ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ดูที่กล่องก่อน ก่อนอื่น อ่า มีสองสีนะ มีส้มกับเขียว โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่กล่องเขากันว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Heliway นะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง HS Quadcopter Hold Altitude อ่ะ ล็อกความสูงได้นะฮะ ทีเด็ดคือมันพับขาได้ผมชอบจังเลยเนี่ย อ่ะทำอะไรบ้าง มี headless mode ขึ้นบินอัตโนมัติ ลงจอดอัตโนมัติ ขึ้น สองจุดสี่ แรงไม่มีไหลขึ้นรบกวนไม่มีซ้ำ ตีลังกาได้ ไจโรหกแกน อ่า นี่เรื่องพับขา ปรับ speed ได้นะครับ อ่า มี มีเบากับเร็วนะครับ มี H อ่า มี hold altitude อย่างที่ผมบอก ล็อกความสูง แต่สำหรับ UpperToys แล้วไม่มีทางที่จะเชื่อว่าทำได้แค่นี้จริงๆไหม เราก็เลยเกิดการพิสูจน์และทดลอง รุ่นนี้ อ่า สามารถบังคับผ่านโทรศัพท์ได้อยู่แล้ว พวกโดรนที่เป็น เอฟ พี วี Wi-Fi เนี่ยมันบังคับผ่านโทรศัพท์ได้อยู่แล้ว อันนี้เรา เรา เรารู้กันอยู่แล้ว แต่ที่ผมค้นพบที่ว่าทำได้แล้วเขาไม่ได้แจ้งในกล่องอะครับ ขีดเส้นบินได้อีกแล้วนะ สมมุติอยากให้บินเป็นวงกลม คุณลากที่มือถือคุณเลย เป็นวงกลม เป็นสี่เหลี่ยมลากสี่เหลี่ยม ซิกแซกลากซิกแซก ตัว S ลากตัว S เขาจะทำงานตามที่เราลากนะครับ แต่จะเสถียรขนาดไหนเราต้องมาดู แต่ก่อนอื่นเนี่ย ผมขออธิบายเกี่ยวกับปุ่มรีโมทก่อน ทำไมมันเยอะขนาดนี้ มันทำอะไรได้บ้าง โอเคมาเลย อันนี้ก็คือปุ่ม power เป็นที่รู้กันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นขึ้นบินอัตโนมัติ ลงจอดอัตโนมัตินะครับผม มีมีอีก option หนึ่งที่ยังไม่ค่อยเคยเห็น จะเป็นปุ่มหมุนตัว ไม่ใช่ตีลังกานะ หมุนตัว หมุนในลักษณะแกน X ใช่ไหมอ่า หมุนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เป็น option เสริมของเขาสวยงามทีเดียว อันนี้ปรับความเร็วในการบินนะฮะ ปุ่มนี้ headless mode อ่า รู้สึกว่าปุ่มนี้จะเป็น headless mode ปุ่มนี้เรียกกลับนะครับ โอเค อันนี้ปรับ trim ต่างๆ trim ตั้งศูนย์โดรนไปทางซ้าย ตั้งศูนย์ไปทางขวา ตั้งศูนย์ไปเดินหน้า ตั้งศูนย์ถอยหลัง โอเค พร้อมแล้วเดี๋ยวมาทดสอบการบินจากรีโมทกันก่อนเลยนะครับ อ่า ผมได้เชื่อมต่อ Wi-Fi กับโทรศัพท์เพื่อเป็นหน้าจอ เอฟ พี วี ไว้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปอยากจะทำการบินให้ดูนี่นะฮะ ภาพนะ เป็นโดรนสอดแนมที่เหมาะกับเป็นโดรนเล็กๆ บินเล่นๆในบ้านนะครับ แทรกซ้อนได้ทุกพื้นที่เพราะตัวมันเล็กมาก โอเค อยากจะบังคับจากรีโมทให้ดูก่อนนะครับ แล้วค่อยๆไปบังคับจากโทรศัพท์มือถือ โอเค ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดปุ่มการบังคับนี้ อ่า จอจะได้เห็นชัดๆ โอเค ปิดปุ่มต่างๆไปแล้ว เมื่อกี้มันเป็นปุ่มบังคับโดยมือถือ ก็สามารถถ่ายภาพวิดีโอหรือภาพนิ่งได้จากตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้การขึ้นบินจากรีโมทให้ดูก่อน รุ่นนี้เขาทำการบ้านมาดีมาก ต้องมี arm มอเตอร์เกิดขึ้นบินด้วย เพราะป้องกันอันตรายเวลามือเราไปพลาดโดน stick เราต้อง confirm ก่อนว่าเราจะบินแล้วนะ เหมือนพวกโดรนใหญ่ๆ ราคาสูงๆเลยนะ โดยการจับ stick ออกมาแยกเป็นตัว V คว่ำเขาจะหมุนพร้อมทำงานนะครับ อ่า แล้วถ้าจะปิดมอเตอร์ก็กดคันเร่งไว้ที่ด้านล่างค้างไว้ ทำ stick ให้เป็นตัว V คว่ำ เขาจะพร้อมทำงานใบพัดจะหมุน อ่า ผมจะขึ้นบินอัตโนมัติแล้วกันนะครับ โดยปุ่มเดียว กดขึ้นบินอัตโนมัติ นี่นะครับ อ่า เขาล็อกความสูงให้อัตโนมัติเลยนะรุ่นนี้นะฮะ บินง่ายมาก อันนี้ภาพนะฮะ เดี๋ยวผมจะระหว่างนี้ผมจะอัดภาพ
ไว้ก็ปาก็เวนจินจีจีใจก็ตาใจ
ไปด้วยเลยแล้วกันเนาะ อืม
เจนจินจินใจจินใจ
อันนี้ไม่ได้บังคับอะไรเลยนะฮะเนี่ย
จิน
เขาค่อนข้างนิ่งใช้ได้นะ
ตอนนี้
ถ้าลมไม่แรงก็
จินก็ใจ
สบายเลย
ใจ Um,
ปรับความเร็วได้ตั้งสามระดับ นี่ผมปรับระดับสามเห็นไหม
I'm going to
โหระดับสามมันรุนแรงมาก อันนี้ระดับหนึ่งอ่ะระดับสองแล้วกันนะครับ อืม อาจจะหันมาเซลฟี่ตัวเอง ดูสิ อ่าอ่าเซลฟี่ตัวเองก็ต้องใช้ headless mode สิใช่ไหมนี่ไง headless mode มาแล้วนะครับ สบายมาก อ่าลดลงหน่อย อ่าลดลงอีกหน่อย ต่อไปจะถ่ายภาพนิ่งนะครับ อ่าถ่ายภาพนิ่ง ไปไหนช่วยกันทำมาหากินนะฮะ อย่างนี้แหละ <laughs> มีน้องอลิสด้วยทุกเฟรมเลย โอเค นี่นะบินสบายนะครับทดลองบินขึ้นสูงนะฮะขึ้นสูงก็สบายไม่ยากนะครับอ่ะต่อไปจะทดสอบ one key return นะครับ ดูซิว่าเขาจะมาจริงไหมนะ โอเคนะ อ่าโอเค กดหนึ่งที่ มาแล้วฮะ มาแล้ว โอ้แต่ก็ต้อง <laughs> ช่วยหน่อยเหมือนเดิม เพราะเขาตัวเล็กนะครับ อาจจะโดนลมกวนอ่ะ ไปไกลๆเลย one key return หนึ่งครั้ง กดโป๊ะ เมื่อกี้ผมกดผิดไปกด trim มาแล้ว ค่อยๆมาแบบเรื่อยๆ สนุก อ่า สบายๆ โอเค ลำเมื่อกี้พอดีทดสอบ อ่า หลายอย่าง แบตมันอ่อนแล้ว จะเปลี่ยนเป็นลำสีเขียวแทนนะฮะ เตรียมมาสองลำนะ อ่ะ เดี๋ยวลำนี้ผมจะขึ้นบินด้วยตัวเองแล้วกันเนาะ ไปแล้ว อ่ะ ไปทดสอบ อ่า โหมดที่เขามีไอ้หมุนๆมาให้ดูนะครับ อ่า มันจะ มันจะมีปุ่ม option หนึ่งมาให้ คือตีลังกา อ่า มันตีได้อยู่แล้วล่ะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดู ตีลังกาเนี่ย มีมาอยู่แล้วไม่ต้องห่วง นี่ไง มีอยู่แล้วนะ ตีซ้ายขวาหน้าหลังได้อยู่แล้ว แต่ที่เซอร์ไพรส์คือมันมีหมุนควงรอบตัวเองด้วยนะครับ นี่เลย ปุ่มนี้เลย ลมกวน อ่ะ นี่เลย <laughs> เก๋ไหม โอเค โอเค รุ่นเนี้ยรู้สึกว่าถ้าเวลาตกเวลาอะไรเนี่ย เขาจะมีเขาจะมีเซ็นเซอร์ตัดการทำงานของมอเตอร์อัตโนมัติให้ด้วยนะ ลดการเสียหายเออทำมาได้ดีนะครับ ต่อไปทดสอบระบบการทำงานโดยใช้สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนะครับ ถ้าแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนคุณอะสเปคสูงๆนะ ภาพก็จะลื่นไหลได้ดีมากเลยเห็นไหมนะครับ ปุ่มอะไรเต็มไปหมดเลยขึ้นบินอัตโนมัติลงจอดอัตโนมัติ ใช้บังคับแบบ
ไอมาเซน
ศูนย์ถ่วงได้แล้วก็ขีดเส้นบินได้โอเค
ทำมาเซนดิน
อ่ะ เดี๋ยวลองขึ้นบิน
อามาเซนดินแฮมมาเซนดิน
และบังคับโดย โดยจอยสติ๊กจากแท็บเล็ตกันก่อนนะฮะ
เรา รอแจบอก
อ่ะขึ้นบินอัตโนมัติ
ใครเนี่ย
ไปแล้ว นี่นะครับ
เซนดินมาเซนดิน
อ่ะ อันนี้ใช้แท็บเล็ตเป็นจอยสติ๊กเลยนะ
ก็เซนดิน
โอเค เดี๋ยวจะลองใช้แท็บเล็ตเป็น อ่า เอียงตาม โดรนให้ดูนะครับผม
จะโดน
เอียงขวาไปขวา
โดน เป็น
ซ้ายไปซ้าย
ขา
อ่า เดี๋ยวผมเร่งขึ้น
ซ้าย
อ่า เดินหน้านะฮะ
เป็นเป็น
เดินหน้าไปหน้า อ่ะ ถอยหลัง ถอยมาเร็ว อ่า ถอย ค่อยๆ ให้ลมพัดต้านลมมา อ่า ปรับร้อยนึงเลยนะฮะ โอเค เนี่ยปรับความเร็วอะไรก็ได้นะ สามสิบหกสิบร้อยนะ นะครับ ต่อไปจะ ทดสอบขีดเส้นบินให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ต่อไปจะทดสอบระบบขีดเส้นบินนะครับ ผ่านแท็บเล็ตนะ หรือสมาร์ทโฟนนะ ของโดรนจิ๋ว รุ่นใหม่นะครับ Heliway เก้าศูนย์หนึ่ง UpperToys นะ โอเค เดี๋ยวทดลองให้ดูเลย ขึ้นบินโดยแท็บเล็ต อ่า สูงสูงหน่อย อ่า โอเค อ่า สูงขึ้นอีก โอเค อ่ะ บินวนเป็นวงกลมนะฮะ นี่นะครับ วนเป็นวงกลม นะครับ โอเค ผมเอากลับมาก่อน <laughs> ขอให้ใจไปหาต้นไม้ไม่รู้เป็นไร โอเค ต่อไปตัว S นะฮะ ตัว S ระบบบาลอเขานี่รักษาความสูงได้อันนี้มาก อ่ะ ตัว S อ่า ตัว S ใช้ได้ผลนะครับ อ่า เอากลับมา
บายบาย
อ่า ซิกแซกมั่งนะ สุดท้าย อ่ะ ซิกแซกให้ดูอีกหนึ่งรอบ นะครับ อ่ะ ซิกแซก อ่า โอเคนะครับ โอเคนะครับ อ่า โอเค รุ่นนี้ใช้งานได้ค่อนข้างสนุกทีเดียวนะฮะ โอเค ต่อไปเราจะมา โอ้ย <laughs> มีผู้ช่วย มีผู้ช่วย อ่า ถือมาลูก ถือมาโชว์หน่อย สองสีเลย โอเค จะมาสรุปกันนะครับว่าโดรน Heliway เก้าศูนย์หนึ่ง HS นี้คุ้มค่าไหม ผมว่าพันกว่าบาทเอง คุ้มมากเลยนะ กล้องก็ชัด บินก็สนุก บินจากรีโมทอะไรก็ค่อนข้างเสถียร บินง่าย บินนิ่ง มี option ต่างๆ ช่วยแทบโหหมดเลยเหมือนโดรนใหญ่ๆ แพงๆเลยอ่ะ มีขึ้นบินอัตโนมัติ ลงจอดอัตโนมัติ ล็อกความสูงได้ เรียกกลับ เอ่อ เรียกกลับมันก็มี บางที return ก็มีนะ อ่า แล้วก็มีตีลังกาได้ แล้วมีหมุนตัวควงได้ อ่า บังคับจากรีโมทได้ด้วย บังคับโดยใช้รีโมทเป็น G sensor ได้ ใช้มือถือเป็น G sensor ได้อีกต่างหาก บังคับจากมือถือก็ได้ เอ่อ แต่บังคับจากรีโมทง่ายที่สุดนะ อันนี้แนะนำเลยยังไงรีโมทก็ง่ายที่สุด สัญญาณจะแรงที่สุด บังคับได้ดีที่สุด ทีเด็ดทำมาแบบขีดเส้นบินได้ ทำ flight plan ได้ ก็เป็นโดรนจิ๋วที่ผมเพิ่งเห็นว่ามี flight plan นะฮะ รุ่นเนี้ย ผมว่าคุ้มมาก พันกว่าบาทนะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับร้าน UpperToys โดรนสมัยเนี้ยราคาไม่แพงเลย แต่รายละเอียดค่อนข้างเยอะมาก อ่าสำหรับร้าน UpperToys ของเราเนี่ย จะค้นคว้าหารายละเอียดที่เขาทำได้ดีที่สุด เหลือไหนที่ทำได้ไม่ค่อยดีเราก็จะบอกตรงๆ อย่างเช่นตัวเนี้ย flight plan เนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ได้เนียนเหมือนโดรนหลายหมื่นหรอก ก็พูดตรงๆ แต่ว่าเขาทำ option นี้มาก็นับว่ามันมันก็สนุกดี ผมว่าก็น่าทึ่งดีเหมือนกัน การบังคับด้วยรีโมทอะไรอย่างงี้สนุกอยู่แล้ว flight plan ควรหาที่กว้างๆแล้วก็เล่นนะ อย่างนี้ก็โอเคนะครับ ของเล่น RC อ่ะเดี๋ยวนี้อย่างที่ผมบอกราคาไม่แพง แต่รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะฮะ ยังไงถ้าซื้อกับ UpperToys เนี่ยไม่ต้องห่วงร้านเราการันตีเรื่องการทดสอบสินค้าก่อนส่งอยู่แล้ว เราจะถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูเลยว่า option นี้ option นี้ใช้งานได้จริงนะครับ ส่งคุณ A จังหวัด เชียงใหม่ ลำปาง เพชรบูรณ์ ตรัง ยะลา สงขลา คือทั่วประเทศอ่ะ เราจะขานชื่อและจังหวัดนะฮะ ไม่มีมั่ว ไม่มีเอาลำเดิมมาซ้ำนะครับผม ของคนไหนคนนั้น ไม่มีอะไรเสีย ถ้าเสียหายเราตัดออก เราจะไม่ส่งให้ลูกค้านะฮะ <laughs> พิตตี้ โอเค ขอมั่นใจ UpperToys มั่นใจคุณภาพ มั่นใจ UpperToys ได้เลยนะครับผม เขาเรียกว่าร้านเล็กๆ แต่ใจบริการให้ลูกค้ายิ่งใหญ่มากนะครับสำหรับผมนะ ลูกค้ายิ่งใหญ่เสมอ ลูกค้าสำคัญกับเราเสมอ ฝากด้วยนะครับ มองกันเป็นน้องเป็นเพื่อน เป็นลูกเป็นหลานอย่างนี้นะครับ ยังไงช่วยกันอุดหนุนช่วยกันซื้อด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเรื่องคุณภาพร้านเราไม่ต้องเป็นห่วง คุณไปเช็คได้เลยนะว่า ผมอะทดสอบสินค้าก่อนส่งทุกทุกท่านจริงๆ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยทดสอบให้หมดเลย เรื่องเวลาเราให้กับลูกค้าได้เต็มที่นะครับ ไปที่เพจ Facebook UpperToys เขียนต่อกันคำว่า Toy มี S ด้วยนะฮะ คือร้านของเราสามารถไปดูความเคลื่อนไหวของเราได้ ยังไงฝากเนื้อฝากตัวอีกครั้งนะครับสำหรับครอบครัว UpperToys ของเราขอบคุณมากครับ